คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าสู่ช่องซ้ำรองของนายพีด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ในเกม Caishen Wins เนี่ยผมชนะรางวัลไชเซนนะ เห็นในกลุ่มเขาชี้เป้ามานะครับผมนะว่าเกมนี้แตกดีนะวันนี้นะ มาดูกันเลยครับนะว่าแตกดีไหมและเริ่มเกม ใช่ ก่อนจะไปเริ่มเกมกันครับนายพีมีกลุ่มดีๆมาแนะนำเป็นกลุ่มซับแชร์เกมแตกเกมแจกเกมดีให้เล่นตามนายพีแล้วไม่แตกที่ไม่เอาจะเล่นเกมอะไรดีก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผมมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์ข้อมูลเกมกันอยู่ตลอดเวลาเกือบจะ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะเกมไหนกำลังแตกเกมไหนกำลังแจกเกมไหนกำลังมาก็เข้าไปดูได้ในกลุ่มนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์นะจ๊ะเข้ากลุ่มแล้วตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยว่ามาจากใครก็ตอบไปว่ามาจากนายพีนะครับถ้าไม่ตอบมาจากนายพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะ และมาพกมา500นะครับผมนะแปะนอนวันนี้เราจะเล่นกันที่ไม้เท่าไหร่ดี เปิดที่ไม้ละ30เลยแล้วกันนะครับนะเปิดเทอร์โบแล้วไปครับไปครับเราจะไม่ซื้อนะ feature นะและไปครับไปอีกทีครับและเปิดมาดอกนี้ที่72ไหลไหมไหลต่อไปผมอีก 16.5 แล้วมาต่ออีกครับผม 10.5 และลงมา โอ้โหยังไหลต่ออีก240และมาครับโอ้โหตัว A มา48แล้วยังไงยังไหลต่อไปอีก6และลงมาอีกทียังไหลต่อไปอีก12ครับโอ้โหไหลยาวจัดเลยนะเปิดมาดอกนี้ก็ได้มา405ครับและไปกันต่อจ้าอ้าว scatter มาแล้วครับทุกคนโอ้โห หมุนฟรี8ครั้งตัวคูณที่8นะจ๊ะเราจะไม่สุ่มอันนี้นะผมนะเพราะผมสุ่มแล้วผมไม่เคยได้เลยนะตั้งแต่เม็ดแรกก็แตกเลยครับ มาเริ่มกันเลยแล้วกันหมุนฟรี8ครั้งตัวคูณเพิ่มครั้งเอ้ยไม่ใช่เพิ่มดิตัวคูณที่คูณ8ครับและ8ครั้งลงมาเปิดมาดอกแรกที่864ครับและไม่ไหลไม่เป็นไร เลื่อย7ครั้งนะและดอกนี้ครับได้มา864รางวัลก้อนโต7ครั้งลงมาอย่างไง ไม่มาครับ6ครั้งมา และพุมาโอ้โห960ครับดอกนี้และโอ้ยเสียดายไม่ไหล ได้มา960รางวัลก็โตอีก1ดอกนะครับผมนะและ5ครั้งมาไหม ไม่มา4ครั้งมา3ครั้งมา และ2ครั้งมา เอ้ยหายเลย และครั้งสุดท้ายไม่มาโอ้โห มาก้อนโต2ดอกแล้วหายไปเลยครับนะ เปิดมา scatter รอบแรกครับได้มา 1,824 ถือว่าไม่แย่นะเพราะเราไม่ได้ซื้อ feature ครับรับรางวัลและขยับเพิ่มดีกว่าไปที่ไม้ร้อยเลยแล้วกันและลงมา เปิดมาที่80ครับดอกนี้และโอ้โหไม่ไหลไปอีกที เปิดมาที่20ดอกนี้ไงโอ้โหตัวเจมาทำไม โอ้ยแถวแรกมีทั้ง3ตัวยังจะลงมาเพิ่มอีกนะ ได้มาแค่20ครับแล้วไปกันต่อลงมาลงมา แปะมาครับดอกนี้แล้วเปิดมาที่420ยังไง ไหลต่อไปครับอีก90นะแล้ววายสวยๆครับไหลต่อไปครับอีก180และซองอังเปาโอ้โหไม่ยอมมานะดอกนี้ได้มา690ครับแล้วไปต่อ อังเปามาแล้ว600ถ้วนไม่ไหลด้วย และไปต่อไปอีกลงมาเปิดมาดอกนี้โอ้โห 1,440 ผู้อย่างเยอะครับ แต่ไม่ไหลอีกแล้วนะอะไรวะเนี่ยไม่ค่อยไหลเลยและลงมาเปิดมาที่20ไม่ไหลอีกและไป แปะมาอีกและดอกนี้สิงโตมาครับผมโอ้โห3,190และไม่ไหลเหมือนเดิมเลย โอ้โหเสียดายครับ ดอกนี้ได้มาอีก 3,190 รางมันก็โตนะจ๊ะ และขยับเพิ่มเลยแล้วกันไปที่ไม้200ครับและลงมาเปิดมาดอกนี้ที่120ไหลต่อไปก็อีก120และหมดได้มา240และไปต่อเปิดมาที่300ถ้วนครับโอ้โหไม้200เรายังไม่ขาดทุนเลยนะและลงมา ลงมา อ้าวไม่น่าทักมาเลย2ดอกคืนทุนเลยครับและลงมา ลงมาเปิดมาที่40ครับดอกนี้และไม่ไหลโอ้โหทักปุ๊บหายปั๊บเลยทีเดียวนะกลับมาสิและลงมา เปิดมาที่400ถ้วนไหลต่ออีก10ยังไงไหลต่อไปอีก120และยังไงโอ้โหยังไหลต่อไปอีก60ครับและ หมด ได้มา590และลงมาครับไม่ทักแล้วนะจ๊ะอย่าหายนะและลงมา เปิดมาที่600ถ้วนอย่างไงต่อ โอ้โหไหลต่อไปครับอีก40และไปต่ออีก40และยังไงหมดครับได้มา680และไปอีกทีสิอีกทีสิอีกทีสิเฮ้ย scatter หายไปเลยเว้ยผมเพิ่งสังเกตนะและลงมาอีกที เปิดมาที่60และไม่ไหลอีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวโมโหกดไม้พันดีไหมเนี่ย ไม่เอาไม่เอาใจเย็นๆนะไม้พันนี่6ทีหมดเลยนะถ้ามันไม่แตกนะครับนะ ขยับเพิ่มไปที่ไม้400กันมั่งดีกว่าและลงมาครับลงมาครับเปิดมาดอกนี้ที่240ไหลต่อไปอีก240และลงมาโอ้โหหมดได้มาแค่480แล้วไปต่อเปิดมาที่720แล้ว scatter คาตัวเดียวจะมาไหมไม้400เลยนะ โอ้โหยังไหลต่ออีก200ถ้วนครับและยังไงยังไงมาไหมและ โอ้โหไหลต่ออีก 1,480 ครับและช่องว่างเยอะขนาดนี้ต้องมาแล้วว่าและ โอ้โหยังไหลต่ออีก160ครับและยังไง ยังไง มาไหมและไหลต่ออีก320เฮ้ยมาเหอะ ลุ้นจนใจจะขาดแล้ว และดอกนี้โอ้โหได้มา 2,880 พร้อมกับ scatter 4 ตัวบทไป8ครั้งตัวคูณที่8นะครับผมนะเริ่มกันเลยไม่สุ่มอะไรทั้งนั้น และ8ครั้งลงมาอย่างไง เปิดมาดอกแรกครับ 2,560 นะและไหลต่อไปก็อีก 1,920 และลงมาไหลต่อไปครับ640แล้วยังไงโอ้โหหมดครับเปิดมาดอกแรกนี่ได้มาครึ่งหมื่นเลยทีเดียวนะสวยงามจะจัดครับและ6ครั้งลงมา อุ้ยเปิดมาดอกนี้ที่960และอุ้ยไหลเรียบร้อย 2,880 และคู่โอ้โห 69,120 นะครับผมอุ้ย มาจริงว่าแปะนอนวันนี้มาของจริงว่า ได้มา 72,960 รางวัลก็โตระดับซุปเปอร์เลยนะดอกนี้นะโอ้โหโอเวอร์ไปเลยครับและ5ครั้งลงมายังไง เปิดมาดอกนี้ 3,840 ครับและไม่ไหลไม่เป็นไรเหลืออีก4ครั้งและลงมา เปิดมาที่160โอ้โหไม่ไหลอีกและ3ครั้งสุดท้าย เปิดมาดอกนี้ 1,920 และไม่ไหลครับ2ครั้งสุดท้ายมาไหม ไม่มาครั้งสุดท้ายแถมเลยสิ โอ้โหไม่แถมนะครับนะค่าที่แค่ 8,000 เองจะถึง100,000แล้ว โอ้โห อุ้ยแล้วแตกมาสวยด้วยนะ 84,000 ถ้วนครับรับรางวัลกันเลยแล้วผมว่าพอเลยแล้วกันโอ้โหเกือบแสนเลยนะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องหลักและช่องสำรองเอก3กันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าในพีไม่เตือนให้ทำให้พลาดสิ่งดีๆไปนะครับเข้ากลุ่มไปแล้วตอบคำถามเข้ากลุ่มกันด้วยมาจากใครก็ตอบไปว่ามาจากนายพีนะครับผมถ้าไม่ตอบว่ามาจากนายพีแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นายพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบุยบุยจ้า